ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่session ในวันนี้นะครับผมก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมทีชัชเจริญ ชีวกนิษฐ์นะครับ เป็น Solution Architect จาก AWS ประเทศไทยนะครับ ใน session นี้นะครับจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังเกี่ยวกับการนำเอา Generative เอ ไอ เข้ามาประยุกต์ใช้นะครับ สร้างเป็นแอปพลิเคชันที่เรียกว่า เอ ไอ Agent นะครับที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Solution Architect นะครับบน AWS ตามแบบฉบับของ Well Architected Framework นะครับผมโดยใช้ Amazon Bedrock นะครับซึ่งเป็น Generative เอ ไอ Service บน AWS ครับ ในส่วนของ Agenda นะครับจะมีแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกผมจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ Builder Landscape ก่อนนะครับว่าถ้าพูดถึง Generative เอ ไอ Service นะครับบน AWS เนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ส่วนที่ สอง จะเป็นรูปแบบของ Solution แล้วก็มี Demo อธิบายนะครับ และส่วนสุดท้ายก็จะเป็น useful resource นะครับที่มีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เพื่อเป็น key takeaway ต่อไปนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ในยุคของ Generative เอ ไอ เนี่ยเราจะพบว่าเราสามารถที่จะนำเอา Generative เอ ไอ เนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้นะครับในองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนา workload ใหม่ๆนะครับเป็น innovation ไปจนถึงการปรับปรุงพัฒนานะครับ process existing ต่างๆนะครับดังนั้นจึงเป็นเรียกว่าเป็นยุคที่ดีมากๆนะครับสำหรับเหล่า builder นะครับซึ่ง builder ในที่นี้เนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็น developer อย่างเดียวนะครับ builder ในที่นี้อาจจะเป็นใครก็ตามนะครับในองค์กรที่ช่วยพัฒนานะครับปรับปรุง process นะครับหรือคิดค้นสิ่งใหม่ๆ เหล่านี้คือ builder ทั้งนั้นนะครับดังนั้นอันนี้ก็จะตรงกับทางดรเวอร์เนอร์นะครับซึ่งเป็น ซี ที โอ ของ Amazon ว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคทองของ builder เลยโดยเฉพาะนะครับ ดังนั้นเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะ build เนี่ยบน AWS มีอะไรบ้างนะครับ ผมจะแบ่ง Generative เอ ไอ Landscape บน AWS นะครับเป็น สาม ส่วนนะครับ ให้ดูส่วนล่างสุดก่อนนะครับ ส่วนล่างสุดจะเป็นรูปแบบของ Infrastructure แล้วก็แพลตฟอร์มนะครับ ในกรณีที่สมมุติเรามีทีมนะครับที่ต้องการจะพัฒนาต้องการจะ Customize นะครับบน AWS เองจะมี Service นะครับที่เป็นรูปแบบของ Compute Service ให้บริการนะครับ ถ้าสมมุติเป็นงานทาง Machine Learning นะครับโดยเฉพาะอาจจะเป็นการ Training Model นะครับเราจะมี AWS Trainium นะครับการนำเอาโมเดลเอาไปใช้หรือที่เรียกว่า inference นะครับเราจะมี AWS Inferentia เข้ามาช่วย เหล่านี้จะเป็นรูปแบบของ infrastructure นะครับ ถ้าทางทีมต้องการที่จะมี end to end นะครับ machine learning platform เราจะมี service ที่ชื่อว่า Amazon SageMaker อันนี้คือ layer ล่างสุดนะครับที่เป็นรูปแบบของ infrastructure แล้วก็แพลตฟอร์ม ทีนี้หลาย ๆ ทีมนะครับต้องการที่จะเพิ่มเริ่มพัฒนานะครับ generative เอ ไอ application โดยที่จะมีการติดต่อกับ Foundation Model นะครับเป็นรูปแบบของ Secure Environment นะครับรวมทั้งมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่ตอบโจทย์ในแง่ของการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับเราจะมี service อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Amazon Bedrock นะครับซึ่งเป็น layer ที่ สอง Amazon Bedrock เองนะครับจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับแล้วก็มีการใช้งานตัว Foundation Model นะครับหรือเปรียบเสมือนผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับบน AWS เราจะมีผู้เชี่ยวชาญให้เลือกนะครับค่อนข้างหลากหลายเลยตามงานเฉพาะที่เราต้องการนะครับ อีกทั้งตัว Amazon Bedrock เองนะครับยังมีฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องของการทำ knowledge base นะครับการทำ agent ซึ่งเดี๋ยวเราวันนี้เราจะได้เรียนรู้กันนะครับและ layer สุดท้ายจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ application layer ถ้าสมมุติเราต้องการที่จะ build application ขึ้นมาใช้งานนะครับแบบรวดเร็วนะครับเราสามารถที่จะนำเอา Amazon Q มาใช้งานได้นะครับผมโอเควันนี้เราจะเน้นที่ Amazon Bedrock กันนะครับ ทีนี้มาพูดถึง เอ ไอ Agent กันบ้างนะครับ เอ ไอ Agent ในที่นี้เนี่ยก็คือแอปพลิเคชันนะครับที่มีการใช้ตัว Large Language Model เป็นพลังเป็นพื้นฐานนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้จบที่ Large Language Model อย่างเดียวนะครับ เราจะให้แอปพลิเคชันนั้นน่ะสามารถที่จะทำ specific task นะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อไปยัง knowledge base นะครับ ซึ่งเป็น Data ในองค์กรของเรา เชื่อมต่อไปยัง Database นะครับ หรือ เอ พี ไอ ทั้งภายในภายนอก เพื่อทำให้ตัว Foundation Model นั้นนะครับ ตอบโจทย์ในแง่ของการทำงานมากยิ่งขึ้น อันนี้คือความหมายของ เอ ไอ Agent ในวันนี้นะครับ ซึ่ง service หลักที่เราจะมาใช้กันก็คือ Amazon Bedrock นะครับ Amazon Bedrock เองจะมีฟีเจอร์ชื่อว่า Amazon Bedrock Agent นะครับ ตัวนี้ทำอะไรนะครับหนึ่งก็คือเขาจะทำหน้าที่ในการ orchestrate นะครับ workflow ต่างๆนะครับ สามารถที่จะ break down task ต่างๆ ที่เราต้องการจะทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับ เอ พี ไอ Service ข้างนอกนะครับ การเชื่อมต่อกับ knowledge base นะครับ integrate เข้าด้วยกันนะครับ หรือจะเป็นหน้าด่านในการที่จะรับ request เข้ามานะครับ แล้วก็ส่งต่อ break down task นะครับ เหล่านี้เนี่ยคือเป็นฟีเจอร์ของ Amazon Bedrock Agent นะครับผม โดยในวันนี้เนี่ย Amazon Bedrock Agent นะครับเขาสามารถที่จะทำ orchestration ให้เราได้นะครับ คือเราจะมีการรับนะครับข้อมูล input จาก user นะครับเราก็จะมีการตรวจสอบดูครับว่าข้างใน Amazon Bedrock Agent นั้นนะครับมี integrate กับตัว knowledge base นะครับซึ่งเป็นฐานความรู้องค์ความรู้ของเรายังไงบ้าง หรือจะมี action group นะครับที่จะไปเชื่อมต่อกับ เอ พี ไอ service ต่างๆ ยังไงบ้างนะครับแล้วเขาก็จะมีการ extract ข้อมูลจาก knowledge base นะครับการค้นหานะครับวิธีการตอบคำถามของ user นะครับในรูปแบบของสิ่งที่เรียกว่า ReAct นะครับหรือที่เรียกว่า reasoning แล้วก็ acting language model นะครับซึ่งวิธีการนี้เนี่ยจะทำให้ตัว foundation model ของเรานะครับมีความฉลาดมากยิ่งขึ้น รวมทั้งเข้าใจ context นะครับหรือบริบทต่างๆที่ user ถามเข้ามานะครับเพื่อที่จะได้ค้นหาแล้วก็ final คำตอบได้อย่างถูกต้องแล้วก็ relate มากที่สุดนะครับ อันนี้คือความหมายของ Agent Orchestration นะครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับผมก็หยิบเอาความสามารถเหล่านี้นะครับของ Amazon Bedrock เข้ามาสร้างเป็นโซลูชันสองตัวนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของ Solution Architect ต้องบอกก่อนนะครับว่าโซลูชันนี้เนี่ยทางทุกๆท่านนะครับสามารถที่จะ leverage นะครับเป็นตัวอย่างแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับองค์กรได้นะครับโซลูชันแรกนะครับทางด้านซ้ายมือก่อนก็คือ Well Architected Framework นะครับด้วย agent ตัวนี้สามารถที่จะให้คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาการทำโซลูชันบน เอ ดับเบิลยู เอส นะครับรวมทั้งตอบโจทย์ของ Well Architected Framework ด้วยด้วยนะครับแล้วรวมทั้งยังสามารถที่จะ generate เป็นรูปแบบของโค้ดนะครับรูปแบบของ Graph Visualization แบบง่ายๆได้ด้วยนะครับ Solution ที่ สอง ทางด้านขวามือนะครับ จะเป็นรูปแบบของการที่เราเปลี่ยนนะครับ Whiteboard Architecture นะครับ เป็นรูปแบบของ Cloud Formation Code นะครับ ซึ่ง Cloud Formation เนี่ยคือ service ที่ไว้ทำ Infrastructure as a Code บน AWS นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีขั้นตอนวิธีการยังไงบ้างนะครับ เริ่มมาแรกนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการให้คำแนะนำในเชิงของ Solution Architect นะครับตามรูปแบบของ Well Architected Framework นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ Well Architected Framework นิดหนึ่งนะครับว่าคืออะไร Well Architected Framework ครับจริงๆ คือ list ของ best practice นะครับ list ของคำถามนะครับเป็นรูปแบบของ design principle ต่างๆนะครับรวบรวมไว้มีด้วยกันอยู่ หก แกนนะครับหก pillar pillar แรกนะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำ operational นะครับการทำ security นะครับ reliability ต่างๆ แล้วก็ performance นะครับ cost optimize แล้วก็ sustainability ซึ่งทั้ง หก แกนนี้ทางทุกท่านนะครับสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code นะครับทางด้านซ้ายด้านได้นะครับ เพื่อที่จะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม ทีนี้ในการที่เราจะให้ agent ทำงานครับก่อนอื่นเลยเราต้องมีการ set up นะครับว่าเราต้องการจะ set role ของ agent คนนี้คือใครนะครับในที่นี้เราจะตั้งขึ้นมานะครับเป็น AWS Certified Solution Architect นะครับที่จะคอยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Well Architected Framework นั่นเองนะครับโอเคแล้วอันนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบของแอปพลิเคชันที่ build ขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะสร้างเป็นรูปแบบของแชทบอทนะครับให้กับ User ที่จะทำการค้นหานะครับถามคำถามได้ ในที่นี้เนี่ยเราอยากจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการดีไซน์ Secure วี พี ซี นะครับทำยังไงให้ตัว Virtual Private Cloud ของเรานั้นนะครับ มีความปลอดภัยนะครับ เราสามารถที่จะถามคำถาม เราได้ response กลับมาตามแบบฉบับของ Well Architected Framework ได้ หรือแม้กระทั่งเราต้องการที่จะ generate code นะครับให้ provide เกี่ยวกับเรื่องของ Lambda function ที่จะรองรับไฟล์แล้วอัปโหลดขึ้น Amazon เอส ทรี นะครับที่เป็น Object Storage เราสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วส่วนสุดท้ายนะครับเราอาจจะมีรูปแบบของกราฟนะครับต้องการจะ generate ขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะบอกตัว เอ ไอ agent ตัวนี้ให้ทำได้นะครับ ทีนี้เรามาดู architecture กันกันบ้างนะครับว่าในส่วนของแอปพลิเคชันของเราเนี่ยมีส่วนประกอบ component อะไรบ้าง และมี service อะไรบน AWS ที่จะต้องการใช้นะครับ ให้เริ่มจากทางด้านซ้ายมือของทุกท่านก่อนนะครับ เราจะมีตัว front end นะครับที่ host อยู่บน AWS Fargate นะครับซึ่งเป็น serverless compute นะครับเป็นรูปแบบของ container base นะครับเราจะมี image ที่เรา build application ขึ้นมาแล้วนะครับแพ็ครวมอยู่ในตัว อี ซี อาร์ นะครับ Amazon Elastic Container Registry นะครับเราจะเก็บตัว front end ของแอปพลิเคชันตรงนี้ไว้นะครับ ส่วนถัดมานะครับเราจะมีการใช้ Amazon Bedrock Agent นะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยเรา set up agent ตัวนั้นให้เป็นรูปแบบของ Solution Architect Agent นะครับแล้วตัว Agent ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการ integrate นะครับกับสิ่งที่เรียกว่า knowledge base นะครับนั่นก็คือ Amazon Bedrock Knowledge Base นะครับซึ่ง Bedrock Knowledge Base เนี่ยไว้เก็บอะไรนะครับก็คือไว้เก็บข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Well Architected Framework Document นะครับที่เราเก็บไว้อยู่ใน Amazon เอส ทรี นั่นเองนะครับ เราจะมีการดาวน์โหลด Document ต่างๆ เก็บไว้นะครับ สิ่งที่ Amazon Bedrock Knowledge Base ทำก็คือว่าจะมีการ integrate นะครับ ก็คือมีการสร้าง Amazon OpenSearch Service นะครับ นั่นก็คือเป็น Vector Database นะครับให้โดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการแปลงนะครับรูปแบบของ Document ต่างๆเนี่ยมาเก็บอยู่ในรูปแบบของชุดตัวเลข Vector นะครับเพื่อทำให้ Foundation Model นั้นนะครับรู้จักว่าโอเค Well Architected Framework เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ถามว่าในองค์กรของทุกท่านนะครับ อาจจะมี internal data ต่างๆ เราสามารถจะใช้วิธีการเหล่านี้ได้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับในรูปแบบของ Action Group นะครับ ในที่นี้เนี่ยในส่วนของ Amazon Bedrock Agent เองนะครับเขาจะมีการ set up ตัว Action Group นะครับ ซึ่งก็คือการ integrate กับตัว AWS Lambda นะครับ Lambda เองจะเป็น serverless compute นะครับที่เราสามารถที่จะ programming เข้าไปนะครับ เพื่อจะติดต่อนะครับกับฐานข้อมูลภายนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในองค์กรนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้เราอาจจะมีฐานข้อมูลกับเรื่องของ customer use case reference ต่างๆนะครับ ให้บริการนะครับ รวมทั้งเราสามารถที่จะติดต่อกับ external เอ พี ไอ ได้ด้วยนะครับ ซึ่งในภาพนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะทำให้ตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับมีความฉลาดแล้วก็ตอบโจทย์นะครับในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับตาม use case ของแต่ละองค์กรเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของ front end นะครับเราจะใช้ตัว Streamlit นะครับซึ่งเป็น open source นะครับ Python library ในการที่จะ build application อย่างง่ายๆขึ้นมานะครับถ้าสมมุติท่านใดนะครับมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษา Python สามารถใช้ library ตัวนี้ได้นะครับ โอเค นะครับในส่วนของเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดนิดนึงนะครับก็คือเราสามารถที่จะ set objective ให้กับ agent นะครับแล้วก็มีการใช้ method ที่ชื่อว่า retrieval augmented generation นะครับหรือว่า RAG นั่นก็คือทำให้ตัว foundation model นั้นนะครับรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับในองค์กรนะครับส่วนเทคโนโลยีที่ใช้เนี่ยก็จะมีการใช้ Amazon Bedrock Agent นะครับเข้ามา orchestrate นะครับเป็นหน้าด่าน แล้วก็ integrate กับตัว Bedrock Knowledge Base นะครับซึ่ง Amazon Bedrock Knowledge Base เนี่ยอันนี้ support ภาษาไทยแล้วนะครับ ถ้าสมมุติเรามี document ภาษาไทยเนี่ยสามารถที่จะแปลงเข้ามาสู่ Vector Database ใน OpenSearch ได้นะครับ ซึ่ง Foundation Model ที่เราจะใช้นั่นก็คือ Cohere Embed Multilingual เวอร์ชันสาม นะครับผม ซึ่งการทำ embedding เนี่ยก็คือการแปลงจากตัว document นะครับหรือว่า text เนี่ยเป็นรูปแบบของตัวเลข vector นะครับ นั่นทำให้ Foundation Model สามารถจะเข้าใจบริบทนะครับเข้าใจ document แล้วก็สามารถที่จะส่งคำตอบมาให้ตรงมากที่สุดได้นะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูหน้าตาของ Amazon Bedrock Agent กันบ้างนะครับ อันนี้คือหน้าคอนโซลของ AWS นะครับ เข้ามาที่ Amazon Bedrock เสร็จเราจะเจอว่าเราสามารถที่จะสร้าง Agent ขึ้นมาได้นะครับ ตัว Agent นี้เราสามารถที่จะสร้างเป็นใส่ Agent Name นะครับ แล้วก็ Description เข้าไปนะครับ ซึ่งตามตัวอย่างนี้เนี่ยเราต้องการที่จะสร้าง Agent ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ AWS Solution นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Well Architected Framework เราสามารถที่จะใส่รายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกโมเดลได้นะครับ ในที่นี้โมเดลที่ support ภาษาไทยนะครับ ก็คือมาจากค่าย Anthropic นะครับ นั่นก็คือ Claude เวอร์ชันสามเวอร์ชันสามจุดห้า นั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะใส่ instruction ให้กับ agent ได้เช่นเดียวกันนะครับ ว่าต้องการจะให้ agent ตัวนี้เนี่ย set role เป็นอะไรนะครับผม อย่างเช่นเป็น Certified Solution Architect นะครับ แล้วก็ให้อธิบายนะครับลูกค้าเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ knowledge ต่างๆของ A W S Solution นะครับ ทีนี้มาดู demo กันนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเราสมมุติเราสร้างตัว agent ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะเจอหน้าของ agent overview นะครับ อันนี้เรามีการ set up name อ่า description ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆ เรามี assistant ในการช่วยสร้าง agent ได้ด้วยนะครับ อ่า แล้วตัว agent นี้ยังมีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องของ code interpreter นะครับ คือการสร้าง environment สำหรับ generate coding นะครับผม แล้วก็เราสามารถที่จะ enable เกี่ยวกับเรื่องของ action group นะครับ memory แล้วก็ integrate กับตัว knowledge base ที่เรามีได้นะครับ อ่านี่คือหน้าตาของเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็สร้างโดย Streamlit นะครับผม เราสามารถที่จะถามคำถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอย่างเช่น การสร้าง วี พี ซี นะครับทำยังไงให้มีความปลอดภัยนะครับ อันนี้เขาก็จะเอาข้อมูลนะครับจาก knowledge base ที่เป็นความคลังความรู้ของ Well Architected Framework มาตอบเรานะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อแต่ละข้อเลยอย่างเช่น ต้องการจะสร้างมีความปลอดภัย เราจะตั้งแต่ infrastructure data นะครับมีความปลอดภัยยังไงบ้าง รวมทั้ง knowledge base เองนะครับยังให้ reference document ได้ด้วย ว่าในส่วนของคำตอบที่เราเอามานั้นนะนะครับเอามาจาก document อะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการสร้างกราฟนะครับ เราสามารถที่จะ generate นะครับเป็นรูปแบบของ Python นะครับใช้ Matplotlib แล้วก็ generate กราฟให้เราได้เลย เพียงแต่เราพิมพ์แค่นั้นเองนะครับ อ่าแล้วส่วนสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็อย่างเช่นต้องการจะ generate lambda function code นะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะให้ agent เหล่านี้ช่วยเราตรงนี้ได้นะครับ อ่าโอเค โอเค ถัดมานะครับ ในกรณีที่สมมุติเรามีการวาดภาพนะครับ อาจจะเป็นวาดบนไวท์บอร์ดนะครับ เป็นลักษณะของอาวางดีไซน์โซลูชันบน A W S นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกๆท่านนะครับ ก็อาจจะมีความคิดว่าอยากจะแปลงรูปภาพเหล่านั้นนะครับ ให้มาเป็นรูปแบบของ infrastructure as a code นะครับแล้วเราสามารถที่จะนำโค้ดเหล่านั้นเนี่ยไป deploy นะครับ สร้าง resource ต่างๆ บน A W S ได้นะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ของของโซลูชันที่ สอง นะครับ โอเค อธิบายนิดนึงนะครับ ในส่วนของอาหน้าตาของโปรแกรมของเราเนี่ย อันนี้ก็คือว่าเราจะมีการใช้ Streamlit นะครับ เป็น Front End Application เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มีการ host อยู่บนตัว Amazon นะครับ A W S Fargate นะครับ ก็คือเป็น Serverless Compute นะครับ ที่จะทำเป็นรูปแบบของ Container Base นะครับ ทีนี้หลังจากที่เรามีตัว Front End เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ Back End เราก็จะใช้ Amazon Bedrock นะครับ เป็นเป็น key หลักของเราเหมือนเดิมในการสร้างแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่ง Amazon Bedrock เองนะครับ เนื่องจากว่าเขาสามารถที่จะ integrate นะครับกับตัว Foundation Model นะครับซึ่งเปรียบเสมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับเราสามารถที่จะเลือก Foundation Model นะครับไม่จำเป็นต้องมีแค่คนเดียว เราสามารถที่จะเลือกได้หลาย ๆ คนนะครับตามลักษณะงานของของเรานะครับตามเฉพาะเลย ทีนี้ Foundation Model ที่ผมจะเลือกในวันนี้ก็คือ Claude นะครับเวอร์ชันสามจุดห้า Sonnet นะครับผมจากค่ายบริษัท Anthropic นะครับซึ่งมีความสามารถในการเรียนรู้รับอธิบายเป็นภาษาไทยได้นะครับ response เป็นภาษาไทยได้ รวมทั้งความสามารถในอีกด้านหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ Multi Model นะครับคือหมายความว่าเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องรับ Input Output เป็นรูปแบบของ Text อย่างเดียวนะครับ เราสามารถที่จะรับ Input เป็นรูปแบบของรูปภาพได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวใน demo จะมีอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ในส่วนของหน้าตาของโปรแกรมนะครับ เราจะเห็นว่าทางฝั่งซ้ายนะครับ จะมีเกี่ยวกับเรื่องของ inference parameter คือต้องบอกก่อนว่าในการใช้ generative เอ ไอ นะครับ เราสามารถที่จะปรับแต่ง parameter เหล่านี้ได้ด้วยนะครับใน Amazon Bedrock Parameter เหล่านี้มีส่วนสำคัญยังไงนะครับในการที่จะช่วยให้ generative เอ ไอ นั้นนะครับ response นะครับคำตอบออกมาให้มีความหลากหลายนะครับหรือว่ามีความใกล้เคียง มีความน่าเชื่อถือ ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับจูนได้นะครับ อย่างเช่นค่า temperature นะครับคือค่าความ creative ของ foundation model นะครับเราสามารถที่จะเซตได้ว่า foundation model นั้นจะมีความ creativity ต่างๆ ยังไงบ้างนะครับ โดยการเพิ่มหรือลดค่านะครับ หรือว่าจะเป็น top P นะครับก็คือความน่าจะเป็นนะครับเพิ่มความน่าเชื่อถือความ relate ของ response นะครับส่วน top K ก็คือเป็นจำนวนคำนะครับที่ generative เอ ไอ เนี่ยเขาจะมีการ ranking นะครับคำที่เกี่ยวข้องมากที่สุดนะครับมา response นะครับเหล่านี้สามารถที่จะปรับจูนได้นะครับ โดย Streamlit เนี่ยก็ให้อิสระเรานะครับในการที่จะวาง จี ยู ไอ นะครับต่างๆนะครับในที่นี้ในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเราจะมีการอัปโหลด Architecture Diagram ขึ้นมานะครับ ซึ่ง Architecture อย่างนี้นะครับ ตามตัวอย่างเลยก็คือผมวาดเป็นไวท์บอร์ดขึ้นมาเลยครับว่ามี user ต้องการจะอัปโหลดไฟล์ขึ้น Amazon เอส ทรี นะครับเป็นเป็น Object Storage นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะมี Lambda function ขึ้นมานะครับ เราก็มีการส่ง เอส เอ็ม เอส topic นะครับ ส่งไปอีเมลอ่าอันนี้คือ Architect ที่ที่ผมดีไซน์ขึ้นมานะครับ เราต้องการให้ generate เป็นรูปแบบของ infrastructure as a code นะครับ ซึ่งตัวระบบเองนะครับ ผมจะมี output นะครับเป็น step by step explanation ได้ด้วยว่า step แรกเนี่ยเราจะมีการอัปโหลดนะครับไฟล์เป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีการอัปโหลดขึ้นไปที่ เอส สาม bucket นะครับ แล้วก็มีการ trigger lambda function ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือเป็นรูปแบบของ step by step ที่มีเลยนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายครับ ด้านล่างก็จะมีการ generate ตัว CloudFormation นะครับ template เป็น coding ออกมานะครับ ถ้าทุกท่านท่านใดมีสนใจนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ code ทางด้านขวาบนนะครับ เป็นรูปแบบของบล็อกนะครับที่อธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผม โอเคอ่าทีนี้มาดู demo กันบ้างนะครับ ก็คืออันนี้คือหน้าตาของโปรแกรมเลยครับ ผมมีการอัปโหลดนะครับไฟล์ Architect ที่ที่ดีไซน์ไว้นะครับผม อัปโหลดขึ้นมานะครับ อ่านี่ครับ พออัปโหลดอันนี้คือ Input ของเรานะครับที่เป็นรูปแบบของรูปภาพนะครับ หลังจากนั้นเราจะเจอว่ามี response กลับมานะครับ อย่างเช่นมี user ต้องการจะ interact กับแอปพลิเคชันนะครับผม มีการอัปโหลด ซี เอส วี ไฟล์นะครับ มีอัปโหลดขึ้นไปที่ เอส สาม bucket นะครับ แล้วก็มี Lambda function มา process นะครับ แล้วหลังจากนั้น after process ก็จะมีการส่งต่อไปที่ เอส เอ็ม เอส topic นะครับผมเพื่อส่งอีเมลอ่านะครับ อันนี้ก็มี generate ตัว CloudFormation code ขึ้นมานะครับผม เป็นรูปแบบของ YAML ไฟล์นะครับ ทีนี้จะสังเกตเห็นนะครับว่า Lambda ของผมเนี่ยเป็นภาษา Python แต่ทีเนี้ยทางทีมงานของผมถนัดภาษา Node.js นะครับ จะทำยังไง ก็บอกว่าเปลี่ยน Lambda function เป็น Node.js เวอร์ชันยี่สิบ ซึ่งเป็น default เวอร์ชันล่าสุดตอนนี้นะครับในใน AWS Lambda Console หลังจากนั้นเนี่ยพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะมีการ generate นะครับ coding ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นรูปแบบของ Node.js นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะถามตอบนะครับ หรือว่าให้ตัว response เนี่ยปรับเปลี่ยนปรับปรุงได้นะครับผม โอเคอ่าทีนี้ในส่วนของสุดท้ายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ resource ที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ต้องบอกว่าทาง AWS เองนะครับ ก็จะมีเรียกว่า resource ต่างๆ ที่มีประโยชน์มากๆ นี่คือคัดสรรมาแล้วนะครับ อันแรกก่อนนะครับคือทางฝั่งซ้าย อันนี้เข้าใจว่าทุกท่านบางส่วนหรือหลายๆท่านอาจจะชอบเล่นเกมกันนะครับ ก็เราก็จะมี Gamify Base นะครับก็คือการเล่นเกมไปด้วย แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ AWS ไปด้วยนะครับ อันนี้มีทั้งหมดด้วยกัน หก เกมนะครับ ถ้าทางทีมสนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ code ได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมุติเราต้องการที่จะเหมือนมี environment นะครับเสมือน แล้วก็เหมือนกับเราเหมือนเล่นเกมออนไลน์เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำ quest แล้วก็เก็บแต้ม up level อันนี้ครับมีเกมต่างๆ ให้เล่นมากมายนะครับ ส่วนที่สองนะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Skill Builder นะครับ Skill Builder เองอันนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบของ Online Learning นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้นะครับ หรือว่าทำ lab ต่างๆ แล้วก็อาจจะมีทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินนะครับ นี้สามารถ explore ได้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็น Facebook User Group นะครับ ซึ่งจริงๆทางพี่วิทย์ Daytech อันนี้เป็น Community Hero ข้างในนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าสมมติท่านใดนะครับมีการใช้งาน AWS อยู่ เราต้องการที่จะปรึกษานะครับข้อมูลต่างๆ หรือถามตอบนะครับผมสามารถที่จะเข้าไปที่ Facebook Group ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปโพสต์คำถามคำตอบนะครับ ข้างในนั้นก็จะมีกลุ่มคนที่ใช้งาน AWS นะครับในประเทศไทยตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ หมื่นเจ็ดพัน กว่าคนนะครับ ก็สามารถที่จะให้อัปเดตความรู้มีทางทีมงาน AWS หรือว่ามีผู้ใช้งาน AWS ท่านอื่นๆเนี่ยมาแชร์ความรู้มาตอบคำถามต่างๆ ได้นะครับอันนี้ก็จะฝากไว้สุดท้ายนะครับ โอเคของ session ผมน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่สละเวลารับฟังนะครับผมขอบคุณครับครับผม
ค่ะขอบ